เหตุการณ์กราดยิงเป็นเพราะเลียนแบบเกมหรือเปล่า ช่วงนี้มีเหตุการณ์กราดยิงนะเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตอนที่อัดคลิปนี้อยู่นะครับ มีการกราดยิงที่พารากอนนะครับ ทุกๆครั้งที่มีข่าวแบบนี้เราก็จะเข้าสู่โหมดช่วงดราม่าไม่เลิก ระหว่างคนประมาณสองกลุ่มหลักๆนะครับ ที่เถียงกันว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นพฤติกรรมกราดยิงเนี่ย มันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบเกมหรือเปล่า พวกสื่อก็จะบอกว่าเนี่ยเลียนแบบเกมพาดหัวอะไรมาจัดเต็ม รู้ว่าเด็กเล่นเกมพาดหัวแม่งไปก่อนเลย <laughs> เลียนแบบเกมนะครับ ส่วนเกมเมอร์อย่างเราเนี่ย เราก็มองว่าเอ้เราก็เล่นเกมตลอด เราก็ไม่เคยไปกราดยิงใครนะพี่เข้มเล่นเกมไดโนเสาร์พี่เข้มก็ไม่ได้กลายเป็นไดโนเสาร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วตกลงแล้วเนี่ยมันมีทฤษฎีอะไรในเชิงจิตวิทยาบ้างไหมที่อธิบายเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะครับว่าเลียนแบบไม่เลียนแบบ เราเราไม่ได้มาเจาะลึกในเรื่องของการกราดยิงนะ แต่เราจะมาเจาะลึกในเรื่องที่ว่าไอเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้น <laughs> ในในตามท้องถนนนะครับ หรือว่าข่าวทั่วไปเนี่ยแม้กระทั่งกราดยิงเนี่ยมันเกี่ยวกับเกมจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะครับทำไมนักข่าวถึงพาดหัวแบบนั้นนะครับ พี่เข้มจะขอแบบพูดรายละเอียดทุกๆมุม มุมแรกที่พี่เข้มมองเห็นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งคือตัวเคสเนี่ยที่ตัวไอ้ไอ้ไอ้ผู้กราดยิงเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะป้ายสี คือประมาณว่าโดนจับแล้วกูไม่รู้พูดอะไรเนี่ยกูป้ายบอกเล่นเกมมาอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับนะอาจจะเป็นไปได้ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองคือตัวนักข่าวเองเนี่ยรู้แล้วแหละว่ามันไม่ได้เลียนแบบเกมหรอก แต่ว่าเขียน เขียนเพื่อเรียกตีนนะครับ หรือว่าหิวแสงอะไรแบบนี้ แล้วแต่ศัพท์วัยรุ่นจะเรียกนะครับ อันนี้ก็เป็นความเป็นไปได้อีกข้อหนึ่งที่เราไม่ควรจะตัดนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าสื่อเนี่ยเขาได้เงินจากไอบอล ไอบอลแปลว่าอะไรนะ ไอบอลก็หมายถึงว่าผู้รับชม ผู้รับฟัง อย่างอย่างคลิปของเราคลิปนี้เวลาเพื่อนๆคลิกเข้ามาดูเนี่ยก็เท่ากับว่าพี่เข้มต้องการไอบอลนะครับนี่ก็คือไอบอลนะครับนักข่าวอาจจะต้องการมีแสงนะครับ ก็เลยรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเกมหรอกแต่เขียนไปก่อน <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้ หรืออีกสาเหตุหนึ่งก็คือเชื่อตามกันมาหรือว่านั่งเขียนนั่งเทียนเขียนตามกันมา เชื่อตามกันมานี่ก็คือโอเคเขาบอกว่าเกมเนี่ยมันเลวร้ายนะโอ้โหไม่จับเกมเลยนะก็เลยว่าตามกันมาอย่างนั้น อีกข้อหนึ่งก็คือนั่งเทียนเขียนตามกันมา เอาจริงๆอ่ะ to be fair อ่ะ ไม่ไม่รู้ว่าพี่เข้มคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่านะแต่ว่าพี่เข้มรู้สึกว่าเขาอะ อันนี้ทัศนคติส่วนตัวนะ เขาพาดหัวเพื่อ หิวแสง เพราะมีนักข่าวบางคนนะพี่เข้มเห็นนะอยู่ในกลุ่ม Nintendo Switch แล้วประกาศขายเกมมือสองและเป็นนักข่าวไงบอก เครดิตไปดูหน้าเฟซนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปดูอ๋อนักข่าว ตัวจริงตัวจริงมันเล่นเกมแปลว่าอะไรแปลว่าพวกมันนะรู้อยู่แต่แรกแล้ว มันประกาศข่าวอยู่บ่อยๆ เออแล้วก็มาประกาศขายเกมมือสองไงเพราะว่าจะเอาตังค์ไปซื้ออย่างอื่น ตัวมันไม่เห็นกราดยิงอ่ะ มันเล่นเกมแต่มันมันไม่กราดยิงมันเป็นนักข่าว เพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นไปได้ว่าเรียกตีนนะครับ อันนี้แค่ข้อคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ทำไมนักข่าวถึงพาดหัวแบบนั้นอีกหัวข้อนึงนะ ก็คือ อาจจะเป็นเพราะต้นตอทฤษฎี มันมีทฤษฎีจิตวิทยาทฤษฎีหนึ่งที่เราจะพูดกันในคลิปนี้นี่แหละ นะ ทฤษฎีนั้นนะบอกว่าเออเด็ก มันเลียนแบบง่ายเด็กมันแอบสอบนะครับมันมันมันเรียนรู้ผ่าน ผ่านตัวแบบ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดในเรื่องนี้นะก็คือทฤษฎีการเลียนแบบของอัลเบิร์ตบันดูล่า ถ้าเราไป search ชื่ออัลเบิร์ตบันดูล่าเนี่ยก็จะเห็นลุงลุงคนหนึ่งหน้าตาหน้าตาน่ารักนะจิ้มลิ้มรอยยิ้มยิ้มแบบยิ้มหวานเลยยิ้มสวยเลยนะครับ โลกวุ่นเพราะลุงคนเดียวเลยนะลุงบันดูล่านะ ทฤษฎีการเลียนแบบเขาบอกเอาไว้ว่า เขาอะได้ทำการทดลอง นะโรเบิร์ตอันดูล่าเออโรเบิร์ตบันดูล่าเนี่ยทำการทดลองกับ Ross and Ross ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เขาได้แบ่งเด็กออกเป็นสามกลุ่ม อ่ะเด็กก็คือกลุ่มตัวแบบนะครับตัวแบบ ไอเด็กคือกลุ่มตัวแบบอะเด็กเด็กทั้งสามกลุ่มเด็กคือกลุ่มตัวอย่างเออและในกลุ่มตัวอย่างกลุ่มที่หนึ่งก็คือเด็กกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย เขาได้รับตัวแบบที่ก้าวร้าวไป ในห้องนั้นก็มีเด็กมีตัวแบบมีตุ๊กตาล้มลุกนะ ตัวแบบ ก็ต่อยเตะตุ๊กตาล้มลุกเลยอาละวาดฟาดงวงฟาดงาจับทุ่ม <laughs> เด็กก็มองเห็น ทีนี้ห้องที่สอง ตัวแบบไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าว ห้องที่สองกับห้องแรกนี่คนละห้องกันนะ อยู่อยู่คนละห้องกันนะครับ เด็กก็เห็นว่าไอ้ตัวแบบอ่ะ มันมันเล่นตุ๊กตาดีมันไม่ก้าวร้าวนะมันดูมีจิตเมตตาครับ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ไม่มีตัวแบบตัวแบบก็ไม่ได้ทำอะไรนะเด็กๆก็ไม่รู้จะเรียนอะไรนะครับเสร็จแล้วเขาก็นำเด็กมาพักห้องให้ให้จ้องตุ๊กตาให้เกิดความตึงเครียดนะครับ แล้วก็เอาเด็กเนี่ยย้ายไปอีกห้องนึง เอาไปไว้กับตุ๊กตา แล้วผู้ใหญ่ก็แอบสอดส่องแอบมองดูผ่าน ผ่านกระจกอะกระจกที่มันมีเหมือนในหนังอะ กระจกด้านเดียวอะ คือตัวเด็กก็จะเห็นเป็นกระจกแต่อีกด้านหนึ่งสามารถมองทะลุเข้าไปได้นึกออกใช่ปะ อ่าเด็กก็โอ้โห ได้ได้ทีเตะใหญ่เลยตุ๊กตงตุ๊กตานะครับเด็กกลุ่มที่หนึ่ง ที่มีตัวแบบก้าวร้าวก็เตะตุ๊กตาใหญ่เลยนะครับ และในกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนแบบเล่นรุนแรงกับตุ๊กตาแล้ว อันเนี้ยการทดลองเนี่ยก็สังเกตได้ว่า ตัวเด็กเนี่ยจะมีการ เขาเรียกว่าเลียนแบบ เลียนแบบความก้าวร้าวนะครับ มันเห็นได้ชัดเลย นะ ทฤษฎีตรงนี้เองเนี่ยนะครับเขาได้ทำการทดลองเอาไว้เมื่อปีหนึ่งเก้าหกหนึ่ง ทีนี้ยังไม่จบ มันไม่แล้วใจนะมันยังไม่แล้วใจอัลเบิร์ตบันดูล่าทดลองอีกในปีหนึ่งเก้าหกสาม ห่างกันประมาณสองปี การทดลองแบบเดียวกันเป๊ะเลย ทำกับ Ross and Ross เหมือนเดิมเลย ทีนี้การทดลองนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนจากตัวแบบ ไปเป็นการให้เด็กดูภาพยนตร์ ภาพยนตร์เนี่ยโอ้โหรุนแรงเลยบู๊ล้างผลาญ ผลปรากฏก็เป็นแบบเดิม นะเด็กที่ดูภาพยนตร์รุนแรงเนี่ยเด็กก็จะมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงมากขึ้น นะ แต่ทีนี้ทฤษฎีเนี้ยมันก็ไม่ได้เอาไปใช้ในเชิงไม่ดีอย่างเดียวนะมันก็เอาไปใช้ในเชิงดีๆได้ด้วย บันดูล่าคราวนี้มาทำการทดลองกับเมนลอฟ ในปีหนึ่งเก้าหกแปด เขาทำให้ เด็กที่กลัวสุนัขเนี่ยเลิกกลัวสุนัขได้ โดยใช้แบบเดียวกันเลยตัวแบบ เพื่อนๆน่าจะเดาออกแล้วล่ะว่าแพทเทิร์นมันมาแบบไหน <laughs> คือเขาก็เอาตัวแบบที่ไม่กลัวสุนัขเนี่ยไปให้เด็กที่กลัวสุนัขดู และต่อมาเด็กก็แบบเริ่มเลียนแบบผู้ใหญ่ เพราะงั้นเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงลูกนะอันนี้นอกเรื่องนิดนึงครับแล้วเรากลัวผีให้ลูกเห็นเนี่ยบางที เด็กก็จะกลัวไปด้วยนะครับโดยที่ก็ไม่รู้หรอกว่าผีหน้าตาแบบไหนนะครับ ตรงนี้เองนะครับเป็น เอ่อเรื่องของการเรียนรู้ นะเป็นทฤษฎีนะครับ อัลเบิร์ตบันดูล่าได้สรุปเอาไว้ว่าการเรียนรู้ส่วนใหญ่ของคนเนี่ยเกิดจากการสังเกตจากตัวแบบ สามารถถ่ายทอดได้ทั้งทางความคิดและการแสดงออกไปพร้อมๆกัน ตัวแบบในที่นี้ก็เป็นอะไรก็ได้ เป็นสื่อโทรทัศน์การ์ตูนนิยาย แต่แต่ข้อสังเกตนะ ในปีหนึ่งเก้าแปดกว่าๆเนี่ยนะครับ มันไม่มีเกมนะยุคนั้นอ่ะมันมันมีเกมแค่ปอง ถ้าเราไป search ประวัติศาสตร์เกมอ่ะในยุคนั้นนะเกมจะไม่เหมือนเกมยุคนี้ ดังนั้นในทฤษฎีเนี้ยเขาไม่ได้พูดถึงเกมเลยนะ เขาพูดถึงแค่ว่าเลียนแบบสื่อ เพราะงั้นสื่อในที่นี้เป็นอะไรได้บ้าง เป็นหนังละครได้นะดูแรงเงาแล้วโอ้โห เห็นอีเมียน้อยกูอยากตบนะครับ เดี๋ยวเรื่องแรงเงานี่เดี๋ยวพี่เข้มจะขอพูดนอกเรื่อง ดีหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษไว้ก่อนถ้ามีเวลาจะกลับมา สื่อโทรทัศน์เนี่ยนะครับ จริงๆอ่ะการดูข่าวก็ทำให้คนเลียนแบบข่าวได้เหมือนกันนะ และเอาเอาแบบแฟร์ๆเลยอ่ะ คนไทยดูข่าวหรือว่าเล่นเกมมากกว่ากัน จริงๆคนไทยที่ดูข่าวเยอะนะ เพราะมีมีคนที่ทั้งเล่นเกมทั้งดูข่าวไปด้วย แต่คนที่ดูข่าวหลายคนเขาไม่เล่นเกมก็มีนะครับ อันนี้ ต้องแฟร์ๆดูหนังดูละครพวกนี้ต้องแฟร์ๆ นะ ทฤษฎีนี้เขาไม่ได้พูดถึงเกมแม้แต่น้อยนะครับ แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่านักข่าวเขา เขาเอามาจากไหนว่าเลียนแบบเกม แต่เกมเนี่ยนับเป็นสื่อไหมใช่มันนับเป็นสื่อนะ แล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันมีอิทธิพลบ้างไหมมีพอแม้กระทั่งเราดูหนังเนี่ย เออแม้กระทั่งฟังเพลงปานเนี่ยมีมีพี่เข้มเคยได้ยินเพื่อนเพื่อนเพื่อนผู้หญิงก็พูด ฟังเพลงปานแล้วอยากตบคน <laughs> ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันง่ายที่มันเป็นกระตุ้น กระตุ้นไอสิ่งที่เรามีอยู่ในจิตของเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มันมันก็จะเลียนแบบได้ง่ายแต่ตรงนี้ทฤษฎีบันดูล่าไม่ได้กล่าวไว้นะ แต่ถ้าลองสังเกตดูจริงๆคนเราถ้าจิตมัน ไม่ได้ ไม่ได้หมกมุ่นไปในทางทำลายคนอื่น มันก็จะแยกแยะออกเกมก็คือเกม ฟังเพลงปานกูก็ไม่ได้อยากไปตบคนนะดูแรงเงาก็ไม่ได้อยากไป ไปตบมีหลงไม่น้อยนะแบบในหนัง ดังนั้นเนี่ยเราเราจะสรุปด้วยทฤษฎีของอัลเบิร์ตบันดูราหรือทฤษฎีของใครก็ตามเนี่ยว่าเกมอ่ะเป็นส่วนทำให้คนเลียนแบบมันมันคงไม่ใช่ เพราะถ้าเกิดว่าเราเจาะลึกไปเนี่ยแต่ละเคสแต่ละเคสเนี่ยอะไรทำให้คนกราดยิงอ่ะวันนี้ ไม่ใช่วันนี้ตอนนี้เรามาถึงหัวข้อใหม่ อะไรบ้างที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย ก่อการ กราดยิงขึ้น อย่างแรกเลยเนี่ยที่พี่เข้มสังเกตดูคือความทุกข์นะ เขาไม่มีหรอกโอ้ยใครโอ้ยมีความสุขจังเลย สามีซื้อหลุยติงต้องมาให้นะกระเป๋าหลุย ไปกราดยิงเล่นดีกว่าเนี่ยก็ไม่ก็ไม่มีไม่เคยเห็นนะครับเราจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่จ่าคลั่งนะตั้งแต่ เอ่อเรื่องราวต่างประเทศก็เหมือนกันพี่เข้มก็คืออ่านหนังสือเรื่องพวกนี้ในต่างประเทศเยอะ ทุกคนมีความทุกข์หลายคนโดนบูลลี่ นะมี self-esteem ที่ต่ำนะครับและที่สำคัญคือมีปืนอยู่ในมือ แต่เรื่องปืนเนี่ยพี่เข้มไม่ได้ตั้งใจจะดราม่ากับคนที่แบบเล่นปืนนะเพราะว่าคนที่เล่นปืนทุกคนก็อย่างที่บอกเขาก็ไม่ได้ออกมาก่อการกราดยิง เขาก็มีเขาก็ยิงในที่ของเขานะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้คือเป็นโรคพวกโรคจิต มันไม่ใช่แค่กราดยิงด้วยโรคจิตบางทีเอามีดไปแทงคอ ก็มีข่าวอยู่บ่อยๆนะครับ โรคจิตโรคประสาทพวกนี้นะครับ ก็จะมีความเสี่ยงนะที่หูแว่วประสาทหลอนพวกนี้จะเจอบ่อย โอ้อีกอันนึงก็คือติดยา เพราะคนที่ติดยาสักพักหนึ่งสมองมันหลอนไปละ มันทำหน้าที่แบบเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ มันก็จะอาจจะทำให้กราดยิงได้ เพราะอันนี้คือเกิดความคลุ้มคลั่ง ภาพหลอนอะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนกราดยิงนะครับ ทัศนคตินะครับ I am not okay you are not okay ฉันไม่โอเค โลกนี้ก็ไม่โอเค ก็ทำลายให้มันจบๆไป โดยหลักๆแล้วเนี่ย คือเขาพยายามที่จะแพร่กระจายความเจ็บปวด เพื่อต้องการความสนใจ การเป็นที่พูดถึง จากคนหมู่มาก แม้ว่าจะเป็นที่พูดถึงในเชิงลบก็ตาม สังเกตดูนะ เขาจะแพร่กระจายความเจ็บปวดนี้ไปให้คนอื่น แต่มันเป็นอะไรที่แบบมันแรนดอมอ่ะ เออ มันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีนะครับ เนี่ยเราย้อนดูเรื่องจ่าข้างเนี่ย เขามีประเด็นกับคนในองค์กรเขาใช่ไหม เหมือนมีการโกง มีอะไรอย่างเงี้ย บ้าน บ้านที่เขาผ่อนแล้วโดนโกงคือเขาเครียดมากเลยนะครับ แล้วก็โดนเหมือนเมียของหัวหน้าเขาอีกทีนึงอ่ะ กด เออ เหมือน เหมือน เหมือนมาแฮปเงินไปเหมือนอะไรอะ ช่อฉนเงินทอนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยเกิดจากความทุกข์หมดเลย แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าเด็ก สิบสี่ ที่กราดยิงเนี่ย ก็อาจจะมีครอบครัวที่เจ็บปวดนะ พ่อแม่อาจจะเลี้ยงหรือว่าเหมือน เหมือนกดดันที่ตัวเด็กเยอะเกินไปอ่ะ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ย อะไรทำให้กราดยิงไม่ใช่ความสุขแน่นอน มันจะต้องเป็นความทุกข์หรือความผิดปกติ หลักๆคือความทุกข์กับความผิดปกติอันนี้แน่นอนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะ นักวิชาการยังคงเถียงกันว่าเกมเนี่ยทำให้เกิดความรุนแรง หรือความรุนแรงที่อยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยทำให้คนคนหนึ่งที่หมกมุ่นในความรุนแรงเนี่ยไปเลือกเล่นเกมที่รุนแรง เหมือนมันโยงกันไปโยงกันมา แล้วคนก็ชี้ว่าเอ๊ะมันต้องเป็นจากสาเหตุนี้มาก่อน อีกฝั่งหนึ่งก็ชี้ว่ามันมาจากสาเหตุนี้มาก่อนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ชัดคือ ถ้าเราโทษเกมมากเกินไปเนี่ย มันทำให้เราละเลยตัวก่อปัญหาอื่นๆ เช่น พ่อแม่ พ่อแม่ของเด็ก การเลี้ยงดู การที่เด็กถูกปลูกฝังให้มี self-esteem ต่ำ การรับมือกับปัญหาไม่ได้ หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับโรคทางสุขภาพทางจิต ถ้าเราโทษเกมมากเกินไปปัญหาอื่นเราจะโดนมองข้ามไปเลย อันตราย ในขณะเดียวกัน ถ้าเราแบบไม่มองเกมเลยเนี่ยก็ไม่ดีนะ เพราะณปัจจุบันนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะครับ เออ มาดูคลิปนี้ก็คือ พี่เข้มก็ยังไม่ได้สรุปให้ นะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในสื่อมันมีอิทธิพล แต่ในโลกนี้ทุกอย่างเป็นสื่อได้หมด ทุกอย่างเป็นตัวแบบได้หมด แม้กระทั่งพ่อแม่ ผู้ใหญ่ หนัง โฆษณา แม้กระทั่งข่าว นักข่าว แรงเงา นะ เป็นสื่อได้หมด ดังนั้น มันก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับ โอเค เวลาเหลือนิดหนึ่งครับ พี่เข้มจะขอเล่าเรื่องแรงเงานะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ อันนี้พี่เข้มพูดกว้างๆแล้วกันเนาะ มีนักศึกษาจิตวิทยากำลังอยู่ในช่วงฝึกงาน เออ แล้วครูอ่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ครูที่สอนวิชาประมาณนี้แหละนะ ครูในมหาลัย ก็อินกับแรงเงานะ เวลาพูดก็จะพูดเรื่องแรงเงา เวลาแชร์ก็แชร์เรื่องแรงเงา แล้วก็โกรธอะไรเด็กก็ไม่รู้ คือกระฟัดกระเฟียดอ่ะ คือทำไม่ดีกับเด็กอ่ะ เออ แล้วก็วันสุดท้ายก็บอก ครูขออโหสิกรรม <laughs> และในช่วงตอนนั้นน่ะ คือแรงเงามันจบพอดีอ่ะ เออ แล้วก็มันก็คิดได้เหมือนกันนะว่า อีนี่เลียนแบบปะวะ <laughs> แม้กระทั่งคนที่สอนวิชาพวกนี้นะ ก็ยังไม่ได้หลุดพ้นนะ ดังนั้นถามว่ามันมีอิทธิพลบ้างไหมเนี่ย มัน มันต้องมีบ้าง แต่มันต้องไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามนุษย์คนหนึ่งกว่าที่จะเติบโตเนี่ย มันจะต้องมีการคัดกรอง มันจะต้องมีจิตใจที่หมกมุ่นฝักใฝ่ มันต้องมีการควบคุมความคิด มันต้องมีอะไรอีกหลายๆอย่างอะ สังคม แต่ครอบครัวนี้เป็นตัวสำคัญต้องยอมรับนะครับ ความเครียดเนี่ย มันน่าจะเป็นสาเหตุที่หนักกว่าเรื่องของเกมด้วยซ้ำ เกมเมอร์หลายคนให้เหตุผลมาดีนะครับ เขาบอกว่า โอ้ยคนติดเกมอ่ะ เขาก็ต้องไปเล่นเกมสิ ไม่ใช่ไปเล่นอาวุธปืน เออ พูดถูก มันก็ต้องคนติดปืนเนี่ยไปเล่นปืนใช่ไหม คนติดปืนก็ไม่ได้กราดยิงนะ คนกราดยิงถึงจะกราดยิง มันไม่มีข้อสรุป แต่โดย โดยส่วนตัวพี่เข้มคิดว่า ไอ้ความรุนแรงอ่ะมันมี แต่ว่ามัน ถ้าคนเราอ่ะใจมันไม่ได้บอบบางอ่ะ จิตมันไม่ได้มีความเครียดสะสมนะ มันไม่ได้สติหลุด มันไม่ได้ คือ คือมันมีเกราะป้องกันทางจิตที่ดีอ่ะ ไอ้เรื่องพวกนี้มันจะไม่เกิดครับ อันนี้จริงๆนะ แม้ว่านักวิชาการจะไม่สรุป แต่พี่เข้มมาขออยู่สายนี้ ยอมรับว่าการเลียนแบบเกิดขึ้นจริง แน่นอนว่าเกมอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าคนเราอ่ะจิตมันดีอ่ะ มันไม่เรียนอะไรที่มันเพี้ยนๆอ่ะ มันก็จะฝักใฝ่สิ่งดีๆนะครับขอสรุปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน โอเคคลิปนี้โอ้พูดซะยาวเชียวเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะครับอู่ซ่อมความรักของเรานะครับพี่เข้มก็เรียนด้านจิตวิทยานะครับเป็นจิตวิทยาแนะแนวนะ แล้วก็ตอนนี้จริงๆทำหน้าที่แบบให้คำปรึกษาด้านความรัก ใช่ชื่อ channel คืออู่ซ่อมความรัก <laughs> ที่นี่แหละนะครับ แล้วก็เป็นเกมเมอร์ด้วยพี่เข้มมีหลายช่องนะครับช่องเกมก็ทำเงินให้พี่เข้มได้เยอะมากนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในทุกๆช่องทางที่เพื่อนๆชอบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีด้วยนะครับ